ท่านนี้เขาเอาความมันนี้มาฝากค่ายสมัครสาแม่เฒ่ามาฟังเรื่องต่อนิทาน นับตั้งแต่พอเศรษฐีให้หมอจอยไปส่งข่าวสู่นิสัยไปเก็บเงินเก็บคำนั่นก็ได้แบ่งกันไปเก็บคนละทางกับสุริศักดิ์และก็สุริสาร บัดนี้ผู้ฟังเอิง สุริสารเก็บเงินได้ เอาใส่ใจจนบ่เหลือซะแล้วพากันกินฟุ่มเฟือย การพนันบ่มีเว้น เงินเลยเบิดเสียเสียง สุริศักดิ์นั่น บ่ได้จงซะแล้วเขาจะไปปากตาดในข้าวนี่บาจังใดสักนี่พบกับสุริศักดิ์ กับสุริสารและกับสุริจอย
จากตะวันก้าวกวง ที่เคยห่วงถามหาความเมตตาบ่ลังเดือน ห่างใดนอดื่ม ห่าง ยังมีทางพอเที่ยวใด แฟนเคยส่งหลอกแข็งใจมาได้หลอกข้าวหนึ่ง เวลาผ่านมาหลายปี บ่าวสินใส ยังซื้อก็บอกเคยได้ ลองห่างหาย ละขอขอบใจเด้อน้องอาย บอกเคยนายยังทำหา ขอบใจอา ขอบใจลุง พ่อหมู่พุงที่เคยใช้ พวงมาได้ที่เคยให้ ทั้งแห่งใจ อันล้ำค่า บ่าวสินใส ที่ตั้งทางนำนิทานบ่ซ้ำเรื่องมาเคียงไกลบัดหาเงา ละบ่ให้คือคำเพิ่นเว้า ลำเดืองเก่าจนสิ้นหู แฟนเคยดูจนสิ้นซาบ่อ่านหานิทาน เยี่ยม เปรียบหลังแหลงดอกไงเศร้า อาหารกิน บ่ซ้ำเก่า ต้มปลาเผา เตรียมแตงไว้ พอให้แม่นแม่นลองคอย โอ้ย ในยาม นี้ พี่น้องเอ้ย สำหรับสุริศักดิ์เอง อีพ่อก็ไปให้เก็บหนี้เก็บสิน แต่ว่าไปหาเลาะบ้านนั้นบ้านนี้เก็บจังไหนก็บ่ได้ซะเด้ มีแต่ว่าบัตรนั้นบัตรนี้ จักสิไปเฮ็ดจังไหน ผู้เขางานบ่มี ไปเก็บหนี้เก็บสินนำเขาจังไหนก็บ่ได้ซะเด้
อ้าย อ้าย
ว่าจะได้น้องดา
โอ้ยน้องนี่คือสมาอุกเทเด้บาดนี้ เฮาสิเฮ็ดจังไดเงินเฮาเก็บมาได้นะน้องเอาไปกินเหล้าเบิดแล้วแม่
เก็บมาได้ก็บ่เหลืออะไรซะเด้ นับอ้ายนี่ก็ยังบ่หลาย แต่ว่าอ้ายคิดว่าอยากสิไปเขาห่านเขากินเหล้ากินเมาสุราจักบาทหนึงก่อนนะ
ยา
ยังบ่พอบ่เดี๋ยวนี้นั้นมันเหลือเท่านั้นหนึ่งแม่อ้ายสิบ่เอาเมื่อบ้านแน่บ่
สูสี
จะได้
สองขาอายจังบ่อยู่
นั่น บักอันนี้กูพาเป็น
ไอ้จอย
อะ
เป็นจะไรอ้ายเดี๋ยวนี้
กูไปเก็บน้ำมันยายสีกูก็ไปซื้อเหล้า
อ้ายมานี่ก่อน
โอ้ย
โอ้ยมึงอยากกอดข้อปั่นเสียวเด้อ
อุกเถอะเด้บาดนี้ อุกหยังบ่อุกดอกอุกเราสิเบิดนี่ล่ะ
อ้าย ไปหาเก็บหนี้เก็บสินอยู่ใส่กับบ่ได้เด้อ้ายมิแต่ว่าบัดนั้นบัดนี้ มิแต่ว่าอีก 2-3 เดือนจะให้มาเก็บไม่ซะนี่อ้าย
มึงบ่ได้บ่
บ่ได้
แต่
ได้เงินมาแค่ 2-3 ล้านหนึ่งอ้าย
ว่ากูได้อยู่กูเอาไปกินเหล้าไปแล้วบักสูดิสานมึงได้บ่
ข่อยก็ได้
ไปใส่ไปละ
นี่เด้
โอ้ยบักคาแล้วก็ไปซื้อเหล้ากัน
ไอ้จอย
มึงเจ็ดจังไดอีพ่อแล้วว่ามึงได้เก็บเงินบ่ได้ตาย
แต่ว่าไอ้จอยจะบอกคิดบอกว่า หันเก็บเงินเมื่อบ่ได้ให้อีพอเนี่ยมันจะได้อยู่เฮือนอยู่ ซ่าน้ำดื่มอยู่บ่อยไอ้จอยแล้วจะบ่ได้เขาหนีจากบ้านบ่ไอ้
ก็จังว่า นี่ติ
ไอ้จ้อย
อะ
เจ้าเมาเราคือหมาถึงไปคอนแท้
วะ ใครแน่มาถือไปก่อนมาเป็นมาถือรถเหยียด
ไอ้จอย คอยว่าเจ้านี่มัน เอา กำลังจะบอกนะ
โอ้ย ไม่ยัง
เติม
บ่
ยานของแท้
อันนี้สุริสาร
โดยไอ้
เฮ็ดจะได้น้องลา เฮาเก็บหนี้เก็บสินน้ำเขาก็บ่ได้ซะเด้น้องลา
น้องก็เครียดอยู่คือกันนั่นแหละเงินได้มากก็เป็นน้ำอ้ายแหละพาน้องเขาห้านแหม ก็เบิดตัว
เจ็ดจังได้ละบัดนี้
นี่ก็ผู้หนึง
ไอ้จอยมานี่ก่อนไอ้จอย
อะ
มานี่ก่อน สุธิศักดิ์มีเรื่องสิปรึกษากับอ้ายซะเด้อ้าย
ไม่ยัง
มานั่งก่อนนะ
นั่ง
คือหมาถึงรถ10 ล้อเหยียบนี่เว้ย
บ่พาแล้วกินกระดีแล้วน้องนาง คือที่น้องไอ้จ้อย
อ่ะ
น้องอันนัดกันกับไอ้สุริไซมาอยู่ห่มต้นผู้นี่ได้ไอ้
นัด
ว่า
นัดมันรวมพ่อเลย
แมน
เอ๊ะ
ถ้าผู้ใดเก็บเงินเก็บคำมาได้สิมานัดพ่อกันอยู่นี่สันตัวไอ้
เอ๊ะจังไดล่ะไปเลย
แต่ว่า สุริศักดิ์เองเก็บเงินบ่ได้ได้ไอ้เฮ็ดจังบัดนี้อีพอเราสิบ่ได้นี่เอาหนีจากบ้านสมบ่ไอ้
โอ้ย
ไอ้มีแผนการหยังแน่ไอ้
ความซัว
ไอ้ว่าหยังก่อเมื่อกี้นี่
ความซัวโยนให้แต่กู
ไอ้นัดสุริไซไว้แม่นบ่ นัดไอ้สุริไซไว้โฮมโพเป็นบ่
นัดแล้วไปอยู่โฮมโพนั่นนะ
ฮะ
น้องคิดออกแล้วไอ้ จะปากไปปากมา เราไปเก็บเงินคือกันแม่นบ่
ก็ไปเก็บเงินคือกันนั่นนะเนาะ
เอาจังซี่เป็นยังไง เฮาไปจอบเบิ่งเราเป็นหยังคันเรามีเงินมีคำได้เงินมา เฮาเอาไปให้อีพ่อแทนเป็นหยัง
บ่ว่าติ
แม่นของเรามีความคิดแนวไหน
เฮ้ย เฮาก็ไปลอยเอาเงินเราเอาไปให้อีพ่อตัว
บ้า
ก็ฉันตายเด้เจ้า
อย่า
เจ้าได้เป็นคนหัวคิดเข้าไปห้านน้อยนั่น
อย่า
ไอ้จ้อย
บ่กูบ่เอานะมันบาป
ไอ้จอย
นี่ก่อนไอ้
ฮะ
มีความคิดอย่างหนึ่งสิได้ไอ้
ไม่หยัง
เฮานี่ติดตาม ไอ้สุริไซไปเป็นหยังไอ้ บัดหน้ารับไปนอนพักอยู่หมองใดเฮา
แม่น
ไปลักเอาเงินเราอะ เอาฉันบ่ได้เลยอีพอเราได้เอานี่จากเฮือนเลย
โมซูสิเอานั่นน่ะ
ใครตี
เออ
ก็แล้วแต่ไปกับไปแต่ก็
ได้ลงเฮือลำเดียวกันเลยไอ้จอยคันเจ้าบ่เฮ็ดตามที่ข่อยเว้าข่อยสิบอกอีพ่อว่าเจ้าเอาเงินไปใส่เบิด
บ้าบ้าเออเฮ็ดก็เฮ็ดแต่กัน ไป
เขาจะสั่งว่าตกลงกันตามนี้เนาะไอ้
โอเคตกลงโอ้ย
เอายังไงตกลงไป
เฮาคอยติดต่อยห้อยตามจอเบิ่งไอ้สุริไซนั่น
อ่า
แล้วไปหมองไอ้ทาแล้วนอนพักหมองไอ้นี่คอย ไปลักเอาเงินเราเนาะไอ้เนาะ
เอาจังสั้นละไอ้น้องก็ว่าจังสั้นละ
ไปก็ไปเถอะ
ไป เรื่องซัวๆนี่คิดได้ดีขนาดพวกเฮานี่เนาะสุดยอดเลย
โอ้
ผมเมาแม่ง
มันคือรถเหยียบหมา
ใส่ เก็บเงินได้ ตามประสงค์พอได้สั่ง เงิน50 ล้านเด้อพอ ไผเก็บมาขั้นอยู่สร้างโอ้ยปางกวางสิอยู่เฮือน เงินจำนวนส่วนนี้ ตั้งที่อนาคต เพื่อลาบงการชีวิตซื้อตรงให้คงได้ ไอ้สูงเอ้ยย้อนว่าใจเฮากล้าเงินตามพอสั่ง
ยังได้เต็มเรียบร้อย
อ้ายคอยเอ้ยจะไปส่งขั้นต่อตั้งบางมาเข้าดอกหัวเมือง
เงินได้ครบจำนวน
มันสิเครื่องเด้อผู้เจ้าเครื่องพอผู้ใดเด้ ตามประสงค์ของเขาสุการนั้นสา
นักเงินก็พอปานนั้นพี่น้อง
50 ล้านเด้ออาย เอามาเอามาเบิ่งเอามาเบิ่ง
โอ้ย
บอกเคยเห็นก็มาอวม
เต็ม ครบจำนวนเลย
อ้ายคอยเอ้ยบอกเคยพอก็มาจวบบอกเคยท่วมก็พบพอ
นัก
โอ้ยแนวนี้ก็สร้างเป็นเงินเอ้ย
เปิดเบิ่งก็ได้
ในยามนี้
อยู่ในหันโมเมนต์น้อยๆล้านแน่
เกิดได้ใหญ่มากขอบอกเคยเห็นเงิน50 ล้านจ้าเถื่อ ตายแล้วเกิดเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตาย
ว้าย
แล้วก็ตายแล้วตายแล้วก็เกิด
ตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายตายก็เกิดเกิดเกิดตายตายตายเกิดเกิดเกิดตาย
จะอย่าบอกว่าเองไร ก็บอกเคยเห็นเงิน50
โอ้ย
ล้านจะเถื่อน้อยเนาะ
โอ้ย
ป้าไอ
จีฮอด100 ล้านพลตัวนี่
เอามาอย่างไงตัว
ว้า พกเงินไว้พกเงินไว้
โอ้เอาไว้ใส่
ยัดเขาเห็น ว้า สลิปกู บอกเชื่อ
เด็กดากเอ้ย
พกเงินไว้พกเงินไว้ยัดเขาเห็นนี่วะ
ทั้งลูกทั้งลูกมันเป็นบ้า
อยู่ทางลุมพุ่นเงิน
ปิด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  เอ้ยเอาเก่งๆในมาแดกใส่
ให้เขาพูดว่าถงเครื่องงบจะ
เอาเป็นตะกิเดียดนะเจ้าเนาะ
เวลาโจรปุนโจรลัดเขาก่อนว่าถงเครื่องเอา
ไอ้ มาถามเจ้าแน่
ฮะ
จะเคยมีลูกมีเมียน้ำเขาอยู่บ่เนี่ย
ก็บ่เคย
บ่เคย ฟ้าพาหัวจะบอก
หากเรามีหากก็เคย
ไอ้ จะสิได้ลูกน้ำเขาอยู่บ่
จักแล้วได้บ่ได้ก็เป็นได้อยู่น้ำเขาเนาะค่อยที่ได้ฉันหรอ ผู้ชายบ่มีลูก
ข้าเจ้าบ่มีลูกไอ้ผ้าพาหัวจะบอกไอ้
เมียมีเมียมี
มีละเมีย มีอีหลีบ่
ฮะ
เดี๋ยวเมียจะค้นบันได
พูดชุคุมา
เปล่าก็คือไปเอาเกาตายแท้
เอา มาตำอันสายแน่น
เจ้าคนบ้านไหน
สยบุรี
สยบุรี
แมน
เสียงฮอนหงสาพุ่นบ่
แม่นละทั้งพุ่นละ
เมียจะคนบ้านไหน
โอ้ยขอเป็นอยู่เมืองเชียงฮอนหงสาเด้อเมืองเพียง
เมืองเพียง
เมืองเพียง
เมียเจ้าเด้
เมียบ่ อันดอนกอ
ດອນກໍຢູ່ໃສເນາະ ບາດນີ້ບໍ່ເຄີຍເຫັນ. ເມືອງອີ່ຫຍັງ?
ສຸຂຸມາ.
ຄືຈະໄປເອົາເມຍພະມ້າ ໄປເອົາເມຍຫຍັງ ເມຍພະມ້ານະ ຈະບໍ່ຢ້ານຟ້າລົມຖະຫຼົ່ມຕິບໍ?
ບໍ່ແມ່ນພະມ້າ.
ຫຍັງຊັ້ນ?
ສຸຂຸມາ.
ອໍ ສຸຂຸມາ.
ແມ່ນ.
ຄືເອົາເມຍພະມ້າ ແຜ່ນດິນແຮງໄຫວຢູ່.
ໂອ້ຍ ຟັງບໍ່ຄັກ.
ເອົາ ເອົາເຖາະ ເອົາເງິນນີ້ໄປ ໄປ ໄປ.
ເອົາ ຮັກສາໄວ້ດີໆເດີ.
ເອົາມານັ່ງນີ້ ມານັ່ງນີ້.
ໂອ້ຍ ຄ່ຳມືດແລ້ວເດ້ນີ້.
ເອົາ ທີ່ໄຫນນັດກັນນະ ນ້ອງນະ ຄຳນ້ອງຢູ່ນີ້ເດ້.
ຄ່ຳມືດແລ້ວ ເຮົາພາກັນພັກຜ່ອນຊະ.
ຈະເບິ່ງໂມງຢູ່ນະ ເບິ່ງໂມງດ້ວຍ.
ໂມງບໍ່? ວ້າຍ ດຽວນີ້ກໍແມ່ນ 5 ໂມງ 6 ໂມງແລງ ໃກ້ຊິຄ່ຳແລ້ວເດ້ 6 ໂມງນີ້.
ຫາຈັ່ງໃດ ຈະເບິ່ງດີໆເດີ ມັນ 9 ໂມງກວ່າເລີຍນັ້ນ.
9 ໂມງກວ່າ.
ຂ້ອຍຄິດວ່ານັດກັນຢູ່ມື້ນີ້ ເຮົາວ່າມານອນຖ້າຢູ່ນີ້ເນາະ.
ນອນຢູ່ນີ້ແລ້ວ.
ເອົາມາ ນອນກໍນອນຕົວະ.
ເມື່ອຍຍ່າງ ກໍຫາເວລານອນພັກຜ່ອນແດ່.
ຂ້ອຍຊິນອນເດີ.
ນີ້ ເລື່ອງເງິນນີ້ໃຜຊິຮັບຜິດຊອບບັດນີ້?
ເອົ້າ ກໍເຈົ້າຫັ້ນຈະເປັນບ້າ ຈະເປັນອ້າຍຂ້ອຍ ເຈົ້າກໍຮັບຜິດຊອບຕິ.
ໂອ້ຍ ອ້າຍກໍຢາກນອນຄືກັນເດ້ນີ້.
ແຕ່ຂີ້ດຽດແທ້ບັດນີ້.
ເອົາຈັ່ງຊີ້ຊະ ປ່ຽນເວນຍາມກັນ ໄລ່ໂມງ
ບໍ່ວ່າຕີກ່ອນ
ລະໂມງ ໄລ່ໂມງໃສ່ກັນ.
ຕີໃຫຍ່ກັນ
ຕີໄກ. ເອົາເຮັດຈັ່ງໃດ?
ໜຶ່ງ ສອງ
ແນ່
ແນ່
ແມ່ນເຈົ້າ.
ຂ້ອຍນອນເຈົ້າຍາມ ຂ້ອຍຊະນະ.
ເຈົ້ານອນຂ້ອຍຍາມ. ຂ້ອຍຊີ້ ເຂົາວ່າເຈົ້ານອນ ເອົ້າ
ເອົາໄມ້ສາວ ເຈົ້າບໍ່ເຊື່ອ.
ເຈົ້າແບເດີບັດນີ້ເດີ.
ຈະເປັນບ້າເຕ້. ໜຶ່ງ ສອງ ແນ່
ແນ່ ເຫັນບໍ່? ຂ້ອຍນອນບາດນີ້.
ເຈົ້າຍາມອີກຄືເກົ່າ. ຂ້ອຍຊີ້ເຈົ້າແບນັ້ນ.
ແນ່ ບາງຢ່າງເມື່ອກີ້ນີ້ກໍວ່າຂ້ອຍຊີ້ ວ່າເຈົ້ານອນ.
ເອົາໃໝ່ຊະນະ.
ບັດນີ້ວ່າຂ້ອຍແບ ເຈົ້າ
ຕີໃຫຍ່ໃໝ່.
ເອົາ
ເອົາ ໜຶ່ງ ສອງ ແນ່.
ຂ້ອຍນອນຫຼືຂ້ອຍຍາມບັດນີ້?
ເຈົ້າຍາມຄືເກົ່າ.
ວ້າ ຂ້ອຍຍາມຄືເກົ່າລະບັດນີ້.
ຂ້ອຍແບ.
ໂອ້ຍ
ບາຍ ບາຍ.
ຍາມກະຍາມຊັ້ນ.
ເອົາຈັ່ງຊີ້ເດີ. ຄັນເງິນນີ້ເສຍຈະຮັບຜິດຊອບ.
ຈະວ່າຈັ່ງຊັ້ນ ມານຳກັນສອງຄົນເຮົາ
ເອົ້າ ຕ້ອງຮັບຜິດຊອບ. ຂ້ອຍຊິນອນເນາະ ຕີ 3 ເສຍເຈົ້າກໍແພ້ຂ້ອຍ. ຄັນຂ້ອຍນອນເຈົ້າຮັບຜິດຊອບ ຄັນເງິນເສຍເຈົ້າຄໍຂາດ.
ວ້າຍ
ເຈົ້າຫ້າມນອນເດັດຂາດ.
ໄດ້ເປັນ
ສາມສຸລິສັກມາ ເຂົ້າໃຈບໍ່?
ໄດ້ຮັບຜິດຊອບແນ່ນອນລະບັດນີ້.
ເອົາຈັ່ງຊີ້ຊະ ມັນຈະຍຸຕິທຳ. ຕອນ 6 ໂມງນອນໄປຮອດ 12 ໂມງ ຂ້ອຍຊິເປັນຄົນນອນ.
6 ໂມງຮອດ 12 ໂມງແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ເຈົ້ານອນ ຂ້ອຍຍາມ.
ແມ່ນ.
ບັດນີ້ 12 ໂມງຫາ 3 ໂມງ.
ບໍ່ 12 ໂມງຫາ 6 ໂມງ.
6 ໂມງ.
ຂ້ອຍນອນ ເຈົ້າຍາມ.
ວະ ແມ່ນບໍ່? ວ້າຍ
ຖືກບໍ່?
ບໍ່ຖືກປານໃດ.
ຖືກ.
ໄລ່ເບິ່ງຄັກໆກ່ອນ.
ຕອນ 6 ໂມງແລງ ຂ້ອຍນອນ ເຈົ້າຍາມ.
ເຈົ້ານອນ ຂ້ອຍຍາມ. ບາດນີ້ຕໍ່ໄປ
12 ໂມງຫາ 6 ໂມງເຊົ້າ. ຂ້ອຍນອນ ເຈົ້າຍາມ.
ຖືກຕ້ອງ.
ຈັບມື ຈັບມື.
ແມ່ນແລ້ວ.
ຈັບມື.
ຖືກຕ້ອງ.
ເອົາ ຈັດການເດີ ຂ້ອຍນອນເດີ ບັດນີ້ເດີ.
ນອນ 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 ນອນ. ໂອ້ຍ ຈະໄດ້ຮັກສາເງິນໄວ້ຢ່າງດີໄດ໋ນີ້ ບໍ່ຊັ້ນຄໍຂາດບາດຕາຍແທ້ໆ. ໄດ້ຮັກສາດີໆກ່ອນ. ມັນນອນແລ້ວ ມັນນອນແລ້ວ ບັດນີ້ທີ່ຂ້ອຍກໍຊິໄດ້ນອນ. ເອົາຈັ່ງຊີ້ລະ ເອົາບັດມັນເຜີມັນຝັນ ມັນນອນຫຼັບດີແລ້ວ ຂ້ອຍກໍຊິນອນກ່ອນ ໝູນເງິນໄວ້ກ່ອນ <laughs> ຢ້ານໂຈນຊິມາລັກ. ມັນບໍ່ຕື່ນ ມັນຍັງຝັນຢູ່. ໂອ້ຍ ຫາວນອນແລ້ວບັດນີ້.
ມາໄວໆເລີຍຕິ. ມາ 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 ຄ່ຳແລ້ວໄດ໋ນີ້. ສຸລິສັກ ມຶງບໍ່ເຫັນບໍ່ວະ?
ໄອ້ຈ້ອຍ ນີ້ນະ ໄອ້ຈ້ອຍເນາະ ນັດກັນຢູ່ໝ່ອງນີ້ນະ ຕົ້ນພູນີ້ນະອ້າຍ ວ່າຖ້າຜູ້ໃດໄດ້ເກັບເງິນເກັບຄຳມາໄດ້ ຊິມານັດກັນໝ່ອງນີ້ ຊິຂຶ້ນໄປຫາອີ່ພໍ່ພ້ອມກັນຊັ້ນນີ້ອ້າຍ. ມັນມີຄົນຢູ່ບໍ່ຢູ່ນີ້ນີ້ອ້າຍ?
ແຕ່ວ່າເບິ່ງ ກູຊິເບິ່ງຮອຍຕີນກ່ອນ. ໂອ້ຍ ຮອຍຕີນຄົນຫຼືຮອຍຕີນໝາວະ ຄືມາໜ້ອຍຕາຍແທ້. ບໍ່ແມ່ນຮອຍຕີນບັກສູງບໍ່ຈັກ. ບັກສູງມັນໂຕນ້ອຍໆ ຕີນນ້ອຍໆເນາະ. ເບິ່ງ ກູຊິໄປເບິ່ງ.
ໂອ້ຍ
ແມ່ນຢູ່ ກູດົມກິ່ນເອົາ. ໂອ້ຍ ດົມກິ່ນມາແມ່ນໝາອີກ.
ນ້ອງຈະເຂົ້າໄປເບິ່ງກ່ອນເດີ ວ່າມີຄົນບໍ່ຢູ່ຫັ້ນນະ.
ໂອ້ຍ ເຈັບທ້ອງ. ໂອ້ຍ ປວດຍ່ຽວລະບາດນີ້ ຍ່ຽວກໍຊິອອກ.
ໂອ້ຍ ອີ່ຫຼີອ້າຍນັ້ນ ນັ້ນອ້າຍສຸລິໄຊແມ່ອ້າຍນັ້ນ. ໂອ້ຍ ບັດນີ້ມັນ